อย่าบอกนะชมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีจุดพักอยู่
เฮ้ย
ไปนอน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 
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
มาชมกันก่อนนะไอ้ดาวดวงเดิมตอนเนี้ยมาเขียนว่าน้ำท่วมอยู่เราจะไปดาวดวงใหม่กันดูไหมดาวที่สองดูไปดาวสองดู
ไปดาวสองเลย
เฮ้ย
อืม
มันบอกว่าดาวดวงนี้มีสิ่งมีชีวิตดาวดวงนี้ support สิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ดาวดวงนี้ห่วงพื้นที่มาก พาไปไหนเนี่ย
อืม
พาพวกกูมาไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ดาวมาร์ช
อ้าว
สิ่งมีชีวิตหลากหลายโอ้โห
<laughs>
สิ่งมีชีวิตหลากหลาย ไม่น่ารอดกูบอกเลย
ต้อง ต้อง
เราลองดาวตรงนี้ดูกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่จะ
ไป เอาไฟฉายเพิ่ม
ไปฉายเพิ่มมั้ยได้ได้ได้
ตัวด้วยพี่
ไฟฉาย ของดี
เอากี่อันไปฉายกี่อัน
ให้เกมอะให้ใช้
เป็นสองนะ
เพราะเราเรากลับไม่ได้แล้ว
เอ้ยแล้วไอ้ฝั่งนู้นน่ะที่เป็นอาคารน่ะ
นั่นทางหลัก ก็ได้เหมือนกัน
อ้าว
ข้างล่างอะ
<coughs>
เราค่อยทะลุไปฝั่งนู้น
เจ้าของอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยข้างล่างก็มีข้างล่างข้างล่างมีกุญแจ
เจอแผ่น
เจอแผงวงจร
ข้างล่างมีกุญแจ แต่ช่วยอยู่ไหนวะ
อ่ะคุณมาเก็บของอยู่สองอันแล้วน่ะ
มันไม่เขียนอะไรเลยมันมีให้กดสลับสวิตช์
มีอะไรไหมเกม
มีกุญแจกุญแจ
เก็บเลย
เก็บยัง
ยังไหน
นี่นี่ตรงนี้ดูเก็บไว้
น่าจะเป็นประตูเดี๋ยวลองเปิดดู
เก็บเก็บละ
โอเค
เป็นเป็นประตู
ไปทางไหน
ให้เอาครั้งนี้ก่อนเลย
โอเค
อันนี้มันเป็นทางที่ประตูเปิดเอง
โอเคไป
ต้องกดสวิตช์เอาทางที่ที่ไม่ใช่ก่อน
อืม ทางขวามันตัน ข้างหน้าตัน
โอเค
คอมพิวเตอร์ตรงนี้อะไร
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงกันไหม
อย่างไรเดิน
แต่นี้มีอะไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยถอยถอย
เฮ้ยมีอะไรมา
ยิงมันได้ปะ
สแกนแล้วสแกนแล้ว
มันมันอ้อมปะ
มันอ้อม
ข้างหน้าอะไร
มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ไม่ ซ้ายอ่ะ ทางกลับเราอ่ะ ถอยก่อนดิ ทางข้างหน้าที่ไฟฉายส่องอ่ะ มันคือทางไม่กี่ตัวอะไรไม่รู้วิ่ง
ใช่มันเข้าไปทางนั้น ไอตัวที่เราหนีมา
อ๋อโอเค
มีกุญแจนี่กุญแจ มีกุญแจสองดอกแล้วนะ
เก็บกุญแจ
โอเคไปไปไป
มีกุญแจสองดอกแล้ว
เก็บกุญแจแล้ว
มันวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยเฮียข้างหลังกู
เฮ้ยเชี่ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> เอาเหี้ยตัวติดท่อไอ้สัส
มันลงบันไดไปแล้วลงบันไดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนจับไอ้เหี้ยหัวติดท่อไอ้เว้ย
<coughs>
เมื่อกี้โดนจับใช่ไหม มันกลับมามันกลับมา
<laughs> เออกูโดนจับไอ้เหี้ยหัวติดท่อ
เฮ้ยมันมันมันกลัวไฟปะ ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้ทางนี้มืดแหละไปไหน
เหมือนเหมือนมันกลัวไฟเลยเมื่อกี้ส่องหน้ามันแล้วมันหนีเลย
มันก็เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าข้างขวา
ส่องส่องไฟมา
มันเป็นหมอกหนา
มันอยู่ทางขวาข้างหน้ากูเนี่ย
ไม่มีตัวอะไรมามีตัวอะไรมา
ตัวเดิม ตัวเดิม
ดูดูแบตด้วยนะเดี๋ยวเชื่อ ไปทางไหน
มันมีตัวเดิมทางขวาไอ้เกม
มีกุญแจอยู่ข้างในอ่ะ
เปิดดูกูเปิดให้
ไอ้เกมเปิดไฟฉาย
นางยอย
เฮ้ยแก๊สแก๊สว่ะ
อยู่ข้างหลัง มีอะไรอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ย
ขวาดิเฮีย
เจอแล้ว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 
สองสองมันสองมัน สองมันสองมัน สองมันสองมันไว้
มองไม่เห็นเหรอ
เก็บกุญแจละมีสองตัวเลย
สองตัว สองตัว
มันไม่ทำร้าย
สองมันสองมัน
แล้วไงต่อ
เฮ้ยเฮ้ยแก๊สพิษแก๊สพิษ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวกูแดง
เราถอยเลย
มันปล่อยแก๊สอะ
ได้กุญแจใช่ไหมล่ะก็ก็ไปอีกทางนึง
ตัวแดงละ
แล้วไงต่อ
จะไปทางไหน
มีหมามีหมาแล้วยอ เหี้ยตึ้งมีหมารอบยานอยู่
ชิบสุดสมิงแน่เลย
ไม่ใช่ให้มาเลยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ชิบหายแล้วหน้า
เจอตัวหนึ่ง
เราเราอ้อมขวาไหม
<coughs> เช็คขวาก่อนแบตเตอรี่กูต่ำกว่าห้าสิบ
ไอตัวเหี้ยนั่นที่มันเจาะเจาะรู
กูเปิด กูเปิดกูเปิดประตูได้
เปิดติเฮียปิดทำเฮียอะไร
ประตูได้
เฮ้ยป้อมปืนเหรอ
ใช่อย่าไปโดนนะ อย่าไปตีด้วย ชิบหายละ
เฮ้ยทำไมเห็นเราอ่ะ
ถอยถอยถอยดิถอยดิครับ ถอยดิครับ
ไม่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 มันเกินระยะ
เจอเจอป้อมปืน
อย่าไปตีนะ
กดอะไรได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเลย ถ้าตีมันจะยิงมั่วเลย
เอ้ยพี่เดี่ยวเงียบแล้วอ่ะ
ชิบ
ให้พี่เด็กทีนี้
กลัวกลัวโดนสุด
<coughs>
อ้อมขวาได้นะอ้อมขวาได้นะอ้อมขวาได้ นี่นี่นี่
ดีกว่า ไป
อะไร
พวกพี่ไม่
ไปไปไปต่อเลย
พวก พวกพี่ไม่เดี๋ยวโดนโซเซมิง
กลับก่อนนะ
เฮียเฮ้ย
รับเลือด
แต่มันมีหมา ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคฮัลโหลเช็คแล้วอยู่เลย
ได้ยินไหม
เฮ้ยชิบหายถอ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 ย ปืนนี้ เราเราเราวิ่งวิ่งฝั่งตรงข้ามไหม
ไม่ทันไม่ทันปืนทำอะไรไม่ทัน กูตาย อ้าวไม่ตาย
มันมีแก๊สอะ
ไอ้แก๊สไม่ได้ตัวแดง
ชิดชิดกำแพงด้านซ้ายมาได้ไหมชิดกำแพงมาได้เว้ยชิดกำแพงมาได้ ชิดกำแพงมา นี่นี่นี่มันมีของ
ไหนวะ
นี่นี่นี่ข้างในข้างในชิดชิดกำแพงซ้ายมา
ไปฉายกูหมดแล้วนะ
ชิดกำแพงซ้ายแล้วเออ
ใส่แก้หมด เก็บของแล้วไงต่อ
พี่เดียวยังไม่ตายว่ะ เจอของละสองชิ้น
ไอ้เกมมึงถอดปลั๊กดิไอ้เด็กเหี้ย
ทำไมจะเหล็กตีเพิ่ม
ไอ้สตีน
เดี๋ยวกูเก็บเอง
ไป
หายสองทางนะ
แบตกูเหลือต่ำกว่า ต่ำกว่าห้าสิบแล้ว
เอาเอาเอา
เหลือศูนย์
ไอ้
เอากูไปเอากูไปเอากูไป
เอาเย็นเนี่ยเย็นเนี่ยสอง
อ่านี่นี่นี่ แต่ก่อนนี่
ไปแล้ว
ปะ มันต้องเอาอยู่แล้วไฟอ่ะใช่ไหม
อ่ะใช่แหละก็ถูกของมึง
ของปืนนะ
วิ่งวิ่งวิ่งเป็น
โว
หนึ่งสอง้ อุ้ยเกือบ
เอ๊ะ
ระวังแค่หมานะตัวเล็กๆกูกลัวกูมีไฟ
ไอ้สิใครสั่งของวะ
พี่ไม่เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวสั่ง
อ้าวเฮียผิดทาง
ไปทางไหนอะทางนั้นมีหมอปะ
ทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาปะ เฮีย
มีหมาอยู่สามสี่สามสี่ตัว
โอ้โหมันเยอะเลยมึงดูดิ
กูมีไฟอ่ะกูน่าจะไปได้วะ
ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ได้มีแค่ตัวนั้น
โดนดัก
มีหมา
หลาย
เห็นปะ
ด้วยใช่ไหม
ตัวเลยดักหน้าประตูออกไปไม่ได้
เราเราไปอีกทางได้ไหมเราทะลุไปอีกทางได้ป่ะ
<coughs>
เราน่าจะไปขวา
ทางนี้เหรอ
ไปไปทางประตูหลักที่มึงบอก
กดสแกนแล้ว
ทางไหนอะ
เราเข้าทางหนีไฟใช่ปะล่ะ
ทางนี้ยังไม่เดินมาปะ
ยังยัง เราออกทางบันไดหนีไฟอ่ะ
มันดักไม่ใช่เหรอ
มันดักทางหนีไฟเรา
เที่ยงคืนแล้ว
ชิบหายแล้ว
เครื่องบินจะออกเครื่องบินจะขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัตว์ก็ไกลทางเดินอย่างเดียว
เราเราวัดเลยป่ะเราวัดเลยอ่าไม่ทัน
วัดที่อะไรล่ะ
เรียบร้อย
วัดวัดอะไรอะวัดกับพื้นอะดิ
เรียบร้อย
<laughs> นานทำเวลานานจริงอันเนี้ย
มันนานเกินไปกลับกันไม่ทัน
เออทำทำนานจริง
เมื่อกี้
โดนดักอ่ะ
เมื่อ ทางพี่ก็มีทางพี่ มีตัวอะไรไม่รู้เดินรอบยานเลยพี่ต้องปิดวอกกี้ทอกกี้ แล้วมันเสียงอะไรแบบมันกำลังเดินอยู่รอบยานใช่แล้วเนี่ยพี่ได้ยินเสียงนกกำลังร้องอ่ะแล้วก็แกว่งงำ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  กูปิดเลยกูปิดวอกกี้ทอกกี้เลยน่าจะใช่พี่ได้ยินแบบนั้นน่ะพี่ถ่ายจอไว้ด้วย
เอารถโดนแดกเหรอ
ไอ้เหี้ย แล้วของเมื่อกี้ก็ปิวๆเนาะ
ปิวปิ้วเลย
เยอะเลยอ่ะ
ของมันได้น้อย
ขอให้ตัวก็
เก็บเก็บ
ด้วยพี่
ปิวปิ้วเลย
เก็บมาอย่างเยอะ
เนี่ยครับ
มีแต่ของใหญ่
เนี่ยครับดูฮะดูแต้มที่เราต้องทำครับ สี่ร้อยหกสิบเก้า สี่ร้อยหกสิบเก้า
เอ้ยได้อยู่ของเยอะอยู่
เราเออ มาได้ครบอ่ะถ้าถ้าเราเอาของพวกเมื่อกี้กลับมาได้น่าจะได้ประมาณแบบครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าประเด็นคือเราต้องทำเวลาหน่อยแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กดเลยเหรอแต่ยังไม่ได้เพิ่มสภาพอากาศเลย
แค่ฝนตก
ระดับความอันตรายเลเวลดี
มันกำลังตีเวลดี
ฟ้าฟ้าผ่าไหมฟ้าผ่า
เออเออว่ะ
ไม่ผ่ามั้ง
ไฟฉาย
วิน้ำท่วมนะ
เอาเงี้ยอยากรู้ว่าผ่าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกูทำเนี่ยดูนะ
ไม่มี
น้ำน้ำจะท่วมปะ
เฮ้ยน้ำท่วมไอ้เหี้ยน้ำท่วมไม่ใช่ไม่ใช่ฟ้าผ่านี่
น้ำไม่กินไม่ท่วม
น้ำท่วมเนี่ยอยากรู้ว่าฟ้าผ่าหรือเปล่าใช่เนี่ยโยนพั่วมาเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยเห็นเปล่าไม่ผ่า
อาจจะไม่ผ่า
เปรี้ยง
ไปเราเรารีบไปเรารีบไป
ไม่ผ่า เฮ้ยอยาก
จะหาว่า
มีสลามเหรอ
ขากลับต้องเรามันระมัดระวังกว่าเดิมนะ
โอเคมันต้องอย่างนี้
เนี่ยมันจะหนีไฟ
มีของ
ห้องนี้มีของ
มีของ มาเดี๋ยวก่อน
เอาของวางข้างหน้าละ
เฮ้ย ทางหนีไฟชิดกับทางออกเลยมึงดูดิ
อะไร เอ้า
อืมเป็นแต่หนีไฟนะ
เหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่
ทางเดิมไม่เกม
เฮ้ยมันเป็นไปได้วะใช่ทางเดิม
ตัน ไปทางเดิมไป
ไปไปทางขวาใช่ไหม
อืม เฮ้ยมีป้อมปืนเหรอ
อะไรนะ เฮ้ยทางเราเนี่ย ใครวะ
เฮ้ยเหี้ยเนี่ยป้อมปืน เห็นแล้ว
แต่เราตาย
มันยิงใครไม่รู้
ยิง TATCHER
ยิงกูเลยไอ้เฮีย
นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ว่าปืนมีสองฝั่งเมื่อกี้ ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่เรายืน อย่างไรอะ
แถวนี้มีของสองชิ้น
มี มีไม้ไม้ไม้ตีไข่
ทางตัน
เราเราต้องฝ่าแก๊สไป ฝ่าแก๊สขึ้นมาเนี่ย นี่ฝ่าแก๊สขึ้นมา เดี๋ยวเราลงดูนี่ก่อนนะ
เนี่ยของเจอ บีบดิบีบดิ
จีบจริงเหรอ
หมดเลยเหรอ
บีบดิ เจอแต่
ของกูครบแล้ว
มีมีแผงไฟนะ
ของกูครบแล้วกูแบกของไม่ได้แล้ว
มีมีแผงไฟ
ไอ้กวาเอาไฟฉายไปอีกอันนึง
เฮ้ยเจอกระจกกระจกวิเศษ
แผงแผงไฟแผงแผงไฟคืออะไรวะ
กวา ไฟฉายไป
แผงแผงไฟคืออะไรอะ
<coughs>
บ่ายสามละ
แผงไฟ
ประตูเมื่อกี้
โอเค
เก็บของครบแล้วเนาะ
ของกูอยู่หน้าประตูอะตอนแรกอะ ของใหญ่อะ
เอาไปส่งก่อนไหม แต่นี้มีสองชิ้น
เจอละ หมดละกูแบกของไม่ได้ละ
กูของเต็ม กูของเต็มของเต็ม
เจอแล้ว
แบกของไม่ได้ละ
ของเต็ม เอาเอาของไปเก็บก่อนนะ
เอ้ยเจอเจอกระจกกระจกเจอกระจก
กูแบกกูแบกไม่ได้แล้ววะ
ไอ้กูกูเก็บเองกูเก็บเอง ไป
อะไรลงไปงวะ
กุญแจทิ้งเลยไอ้เหี้ย
กลับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เกม
อะไรอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นแมลงขนของ
ขโมยของ
ถ้าอยู่ตัวเดียวไม่อันตราย
เคเคเคไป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  ไอ้เหี้ยเกมหายไปแล้ววะ
จำทางได้อยู่จำทางได้อยู่นี่
อยู่นี่ ขอไปแล้ว
นี่ป๊อกปืนใช่ไหม ชิบหายชิบหาย
แย่งของจากมือมันได้นะ
โอเค ทางออกอยู่ไหนเหอะ
นั่นแหละดิ
มาทางไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
กูไม่ใช่ไม่ใช่กูกูมั่ว
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
ไอเกมไม่ใช่
ข้างหน้ามีผีข้างหน้ามีผี
ไอ้เทียบเพียบเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่
มันอยู่ตรงข้าม ต้องเลี้ยวซ้ายเออ
รีบกลับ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 
ไอเกมอ่ะ
ตามมาไม่ตามมา
โคตรขนลุกเลย
เลี้ยวซ้าย
ไม่ทำมาน่าขนลุกดีนะเนี่ย
ทางนี้แหละ ไอ้กวางเราจะอีกมองไม่เห็น ไม่ใช่ทางนี้มันเลยมาแล้วเปล่า
นี่ไงป้อมปืน
นั่นแหละก็ต้องเลี้ยวขวา
อืม
ตรงนี้ป่ะเอ้ยไม่ใช่นี้ห้องนี้ตรงกลางนี่แหละมั้ง นี่ป่ะเลี้ยวขวานี่ป่ะไอ้เหี้ย นี่เปล่า
เชี่ย เราอยู่ ต้องอยู่หลังป้อมปืนน่ะ
ตรงนี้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 ตรงที่กูยืนน่ะ ทางนี้เปล่า โอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยโคตรเจ็บไอ้สัตว์ เจ็บได้ไหมเนี่ย
เก็บไม่ได้
อ้าว
กินไม่ได้กินไม่ได้
อะไรที่มันไม่จำเป็นมันก็โยนทิ้งนี่ไอ้ที่นี่น่าจะดีกว่าเปล่าวะ
กำลังกลับ ของเต็ม
อ่ะเอานี่ไป
เออ
จะลงไงที่นี่ โดดไปเลย
โยนดิ อ๋อ โอ้ยเหี้ย
หวังว่าคงไม่มีฟ้าผ่า
จะบอกนะชมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังมีจุดพักอยู่
เฮ้ย
ไอ้นอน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 
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
นอนนอน นอนดินด้วยนอนดิน
ยินเสียงอะไรไม่รู้เฮ้ยนะยินนะ
เหี้ยระเบิด
ยินเสียงอะไรไม่รู้
มันเป็นหนอนผุดขึ้นมาเว้ย หนอนดิน
ไอ้เหี้ย
ตายกันอีกแล้วเหรอ
โดนระเบิดอะไรไม่รู้เหี้ย
ตัวอะไรวะน่ะเราไปเจอตัวอะไรกันเข้าวะน่ะ
นี่เสียงครุงครุง
มันเป็นหนอนไงหนอนมันพุ่งขึ้นมา
กูแวะดูวิกิแป๊บเดียว โหไอ้เหี้ย
พี่ตัวยังใหญ่เห็นปะแดงๆอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มัน
เออวงไปเลย
มันโดนเลย
ตายสามเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เจอตัวอะไรกันเข้าวะน่ะ
ตัวยังใหญ่เลย
โอ้โหยังศูนย์โควต้าอยู่เลยเหี้ย
พี่เดี๋ยวบอกกันว่าเจอตัวอะไรใช่ไหม
ใช่
ว่า
ใช่
แต่วงมันใหญ่ไป
ให้รอบ
อ๋อ โอ้ยจะไปไหนแล้ว
ๆตายนะ
เฮ้ยจะไปที่พี่เดี๋ยวเก็บของได้ปะวะมึงว่ามึงว่ารอดไหม
ต้องลอง ว่าเขาจะทำได้ไหม
น้ำมันขึ้นเลยดิ
พี่เดี๋ยวบอกว่า
จะทำได้ไหม
พี่เดี๋ยวบอกว่า
ทำได้หรือเปล่า
เอาไงดี <laughs> เมื่อกี้ เฮ้ยจมเหรอ
ตายนะบอกเลย แต่ไม่น่ารถเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่น่ารอดปะ
เขารู้ไหมนะว่าเป็นจุดพักได้อะ ต้องขึ้นบก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละ ตาย
แล้วตุ้ม
อ๋อไอ้เหี้ย
สวัสดี
หนอนดินพี่หนอนดิน
กูรู้แล้วไอ้สัตว์กูรู้แล้วกูได้ยินเสียงเมื่อกี้แล้วกูว่าในใจแล้วมันเป็นหมาเพราะถ้าเป็นหมากูน่าจะออกไป
ตุ้ม โค เสียงโค
เพราะถ้าเป็นหมาพี่น่าจะออกไปไอ้นั่นได้อยู่
มันเป็นหนอนไม่หนอน
ไอ้เหี้ย
อะไรยกตี้เลย
แม่งไปไวมากอ่ะ
ตุ้มอะตุ้มเดียวอะ
เพราะเมื่อกี้พี่ดูแล้วถ้าพี่ไม่ออกอ่ะก็คือแพ้แล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อมันแพ้อยู่ดีใช่ไหมเมื่อกี้
ก็ดูเงินเด ดูเงินเลยเดศูนย์เนี่ยเหลือวันเดียวแล้วไปได้
เอาไปล่อ
ทางยังสะดวกอยู่ โอ้โหมึงเอาจริงเหรอ เออ
โย
มันอาจจะล่อหนอนได้ก็ได้นะ
เอาไปล่อ
เมื่อกี้พี่แวะดู
ใช่เปิดเปิดรอบ
พี่แวะดูวิกิแป๊บเดียวเลยพี่เช็คเรื่องแมลงอ่ะจะอ่านเรื่องแมลงให้ฟังหันกลับไปอีกทีตายหมดเรียบร้อยงงเลยไอ้เหี้ยได้เห็นเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะเดินไปเดินมาอยู่ใกล้ๆวงใหญ่ๆสองตัว
จบจบ
โคตรเหี้ยเลย
เนี่ยแล้วเมื่อกี้เราเราใกล้กันด้วยไง
เออ
มันโดด
ใกล้
ผม
ขึ้นมาก็อุ้มเราตาย
กันเกินไปอ่ะไปหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยไปหมดเลย
เฮ้ย
มองไม่เห็น
ไอ้สัส
แต่กูดู
ทางอ่ะ
กูดูทรงแล้วก็ตายอยู่ดีเว้ยเมื่อกี้พี่เดี๋ยวเดินไปยังไม่ถึงเราเลย
เออ กูจมแบบกูจมน้ำอ่ะไม่มีแรงว่ายขึ้นอ่ะหนักรั่วไอ้สัส แต่รอบนี้ไปให้หมดเลย
ทางนี้เหรอวะ
เพราะถ้าไม่ช่วยแบกของก็คือไม่ชนะแล้วอย่างน้อยของ
เอ๊ะทางนู้น
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้นี่
ทางไหนวะ
ทางนู้นปะ
ทางนู้นนี่มันหลังยานไอ้เหี้ย
ทางนู้นทางนู้น
อย่าตามพี่
ก็ว่าอยู่มันไม่มีท่อ
อย่าเดินตามพี่พี่พาหลง
นี่นี่ทางนี้
ซ้ายซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
ไม่ต้องซื้อของเลยไอ้เหี้ยไปไม่ก็อย่างเงี้ยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเสียงแม่งแบบเหมือนวิญญาณพูดวะ
ไอ้เหี้ย วิญญาณวิญญาณแบบไหนวะ
แบบเสียงรถก้องก้อง
เสียงไอ้ก็กล่อง
เอาเหรอ สงสัยมันที่โล่งมั้ง
อาจจะใช่ พี่คิดว่าใช่เลยแหละ
ที่โล่งเสียงกล้องเงี้ยวะ
เดี๋ยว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 นับนับคนก่อนเราตอนนี้มีไอซ์มีพี่คนข้างหน้านั้นใคร
หนึ่งสองสามอ้าวไอ้กวา
เออ
ไอ้เกมไอ้กวา
นับคนก่อน
ไม่เอา
จะบอกนะมันตายแล้วอ่ะ มันตายแล้วเหรอ มันตายแล้วเหรอ
ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้ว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 
อ๋อ
นึกว่าโดนหนอนอีก
กูนึกว่ามึงโดนหนอนแดกมาแล้วไอ้เหี้ย
ไปเอาวอกกี้ทอกกี้มา
เอามาทำไม
อ๋อ <laughs>
อย่าเอามาทำไมไม่มีใครพก
ตอนไหนๆก็จะแพ้แล้วใช่ไหม
ไม่มีใครพกแล้วตอนเนี้ย
ไปไปไป
อุ้ยของเต็มเลย ของเต็มเลยของเต็มเลย
ไอ้เหี้ยมีเคมอ
เฮ้ย ป้อมปืน
ไอ้เหี้ยระวังนะมีเคมอนะไอ้เหี้ยมีเคมอด้วย
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ขบวนป้อมปืนขบวนป้อมปืน
มีใครเป็นไรเปล่า มีใครเป็นไรเปล่า
ข้างล่างมีเคมอข้างล่างมีเคมอ
ขบวนป้อมปืนไอ้เหี้ย ไอ้เกมป้อมปืนฝั่งซ้ายอย่าเพิ่ง
โยนครบเนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ย ต้องวิ่ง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 
หลบหลบหลังเสาไง เก็บของนะ
เก็บของไม่ได้ เก็บไปละ เก็บแล้วเก็บแล้วไอ้เหี้ยอะไรไอ้เกมเราเบลเฮ้ย อุ้ยเหี้ยตูดกู
มันหันมาไม่ได้ไอ้ยเป็นด่านหนีไฟ
โดดโดด โดดข้ามโดดข้าม โดดข้าม
ใครวะน่ะ
โอ้โหมีมีของตัวนี้มีของ
วิ่งไม่ได้วิ่งเอ้ยรอป้อมปืนหันไป
เกือบตายเกือบตาย
มีมีของไงล่ะอืมของเขาแรงจริง
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยใครวะน่ะ
เอาไม่ได้ว่ะอันนั้นเอาเอาไม่ได้
เอ้าเหี้ยกลับต้องกลับทางเดิมเหรอ
อะไรวะ
ใช่แล้วกลับมา
ทางนั้นบันไดหนีไฟ ไปทางหนีไฟอุ้ย
หลบหลบหลังเสาได้นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
อยากตายก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
ข้างล่างเดินได้ปะ
ทางนั้นไปได้หรือเปล่าแตงกวามีอะไรเปล่า
มันมันเหมือนมีกำมีกำแพงล่องหน
แม่งล่องหน
ทางไหนวะไปไม่ได้
ไปไม่ได้หรอก
เออกูดูเดินแล้วเมื่อกี้
กลับมาเออ
อุ้ย
อะไร
มีระเบิดมีระเบิดซ้ายบนไปไม่ได้
เคมอ
ขึ้นไปตายเลยนะเออ
ข้าง
ไหนวะอยากเห็น
เราจะเคลียร์
ล่างมีเคมอนะข้างล่างเนี่ย
ด้านล่างก็มีเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งฝั่งนี้มีป้อมปืนอะมีเคมอ
เคลียร์อะไรอ่ะ
ไหนวะ
ป้อมปืนอยู่ตรงไหนตรงเนี้ยที่นี่มีป้อมปืนเหรอตรงเนี้ย
อย่าลืมเรื่องเวลากันนะ
ปิดไฟแม่งไอ้เหี้ย
ปิด
ป้อมปืนจะยังทำงานอยู่ปะถ้าปิดอ่ะ
ไม่น่าทำแต่เราไม่มีไฟฉาย
เออว่ะไอ้เหี้ยก็มองไม่เห็นเออเปิดไว้เถอะ
เปิดนั่นแหละ
แล้วหลบเอาทำเวลาหน่อยไหมเวลาทำเวลาหน่อย
เฮ้ยอะไรวะโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย เหี้ยโดนนัดหนึ่ง
ตายกันไหม
แม่งมืดไอ้สัตว์มองไม่เห็นเออด้านบนด้านบนด้านบน
โดนไปนัดเดียว
ใครข้างบนวะ
กูกูกู
ของผมจะเต็มแล้วนะอย่าลืมดูเวลาด้วยนะ ไปไหนกันแล้ว
ตรงนี้ไม่มีแล้ววะ
ไปไหนกันหมดแล้ว
เฮ้ยชิบหายละเฮ้ยกูว่าตาย สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ใช่ไหม ตายปะ
ฮัลโหล ว่าตายเงียบไปละเงียบเกินไปละ
แต่แต่กูไม่เห็นศพเลยนะเออเราไปเราไปเราไป เราไปเถอะ
ไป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  มันเงียบเกินไป เฮ้ยข้างหน้า
ทำไม
มันมีตัวอะไรไม่รู้ทางขวา
ตัวอะไร
ออกออกออกขวา ข้างหน้ามีเหล็กอยู่อันนึงไอ้เกมยกได้ <coughs>
ไม่เห็นแม้แต่ศพ
ไอ้เหี้ยมันหายไปหมดวะ รีบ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 
ไปเราจะเป็นโดนไล่ออกด้วยกัน
เอ้ย stamina เฮ้ย
จะโดนไล่ออกด้วยกัน
เราด้วยดิ ไม่มีแรง อะไรอ่ะ
โอ้ยแม่งบินเฮ้ย
นี่เหรอ
มึงเห็นอะไรไหม มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม
ไม่เห็น
รีบขึ้นด่วนไอ้สัตว์ รีบขึ้นด่วนไอ้สัตว์
ไปดิ
มึงให้กูไปเหรอมึงดูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เอ้ยปิดดีรอเหี้ยล่ะ ไปแล้วโชคดีเกมโชคดี เย้ย โย ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตา
เละ
เออพอดีวันเนี้ยกูว่าถ้าเกิดสมมติกูเฝ้ายานเนี่ยถ้ากูเฝ้ายานกูก็คงเป็นเหยื่อหมาแน่นอนอ่ะ
เละ เดี๋ยวระฆังมา
ไม่มีของขายอ่ะ
เราโดนไล่ออกแล้วใช่ไหม
โอ้มีของได้ระฆังมาอ่ะปาปาไอ้อะ
ผมหลบแล้ว
หลบ อย่าให้มันเจอตัว
มันจะดูดเราออกตอนนี้ใช่ไหม
ตายกันยังไงอะเมื่อกี้
ตกเหวค่ะ
อืม
อ้าว
ไอไอช่องที่มึงเดินบนสไลเดอร์อะ
ทีนี้มึงเออพี่กำลังจะโดดตามไปแต่แม่งมืดจัด
ขากูย่อนไปอีกข้างก็ร่วงเลย
ทางแม่งมืดจัดอ่ะพี่กำลังจะโดดตามไปใช่ไหมพี่แบบปุ๊บลุ่งไปเลย ผมไม่เห็นแม่งมืด
ผิว
ก็ว่าอยู่เงียบกัน
เฮ้ยมันเงียบแปลก
เราจะโดนไล่ออกกันตอนไหนเนี่ย
แต่ก็นั่นแหละถ้าสมมติถ้าผมเอาอยากจะเฟี้ยวแบบมา เดี๋ยวแม่งโอ้โหพี่ยังมองไม่เห็นเลยแม่งที่กูสากลับกันมา ก็ตัวอีกทีปุ๊บคือแม่งเงา
มึงมาทำไม มึงมาทำไม
ๆแอบแอบแอบ
ไม่รู้ว่าโดนตอนนี้หรือเปล่าไง
ยังไม่โดนหรอก
อะไรยังไม่โดนไล่ตอนนี้เหรอ
มันเปิดประตู
โดนได้เมื่อไหร่วะ
อ๋อยังไม่โดนยังไม่โดน
โอ้ว้าวว้าวว้าว
เรามีของอะไรขายไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีละ
หมดแล้วเนาะ
ไม่มีอะไร
ผมหลบละ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยราคาแพงนะน่ะ ได้เจ็ดสิบเจ็ดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่คือแบบถ้าเราแบบเราจริงๆเราได้ของนิดเดียวเรากลับแล้วก็ได้นะแค่แบบเราหยิบมาคนละชิ้นอ่ะแล้วเรากลับอ่ะเนี่ยชนะแล้วไอ้เหี้ยดูดิได้ระฆังกับของอะไรไม่รู้อ่ะอย่างละชิ้นอ่ะร้อยสามสิบแล้วอ่ะ
อืม โทรศัพท์
โทรศัพท์เมื่อกี้
แต่ก็นะนะ ไปพวกเราออกเดินทางกันดาวไหนต่อดี
หลบละ
<coughs> เอาไหนก็ได้
ไม่สามารถออกได้เนื่องจากยานยังคงออโต้ไพลอตอยู่
อืม
กรุณารอให้ยานจอดก่อน ใช้ไม่ได้อ่ะ
อ้าว
หลบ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 
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เกิดกูยิงวิทยุก่อน
เราจะโดนไล่ออก เราจะโดนไล่ออก
โจ เฮ
เฮ้ยเหี้ย้
ยเด็กเฮีย
ระบบดีดตัวเรียบร้อยไอ้สัส
ดีดเฮียอะไรเนี่ย ไอ้สัส
ใครเปิดประตู ไอ้เหี้ยตะคอนไอ้สัส